ขอเชิญร่วมงานและเป็นเจ้าภาพบวงสรวงสร้างอุโบสถณวัดบ้านหนองหลักศิลา ตำบลเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สาม เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที พิธีบวงสรวงสร้างอุโบสถ มีท่านท้าวเวสสุวรรณ พระนาคปรก แร่น้ำพีให้บูชาเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถด้วย ท่านท้าวเวสสุวรรณบูชา เก้าสิบเก้า บาท ให้เป็นที่ระลึกผู้มาร่วมงานบวงสรวง ทำพิธีบวงสรวงโดย พระครูวินัยทร สุขวัฒน์ ทิตธรรมโม เจ้าอาวาสวัดศาลาเย็น พระครูปลัดนายกวัด ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์มหาราช วรวิหาร พระปลัดสันทัด คเวสโก เจ้าคณะตำบลเสิงสาง วัดหนองไผ่ใหญ่ พระอาจารย์นาคนาคิน นาควโร ส่วนธรรมทิพย์มงคลนาคา จังหวัดอุดรธานี ติดต่อสอบถามร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ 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 ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด สี่ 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 ห้า สี่ ศูนย์ เก้า อย่าลืม อย่าพลาด ร่วมงานและเป็นเจ้าภาพบวงสรวงสร้างอุโบสถ วันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ วัดบ้านหนองหลักศิลา ตำบลเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ร่วมงานบุญใหญ่ได้กุศลแรง